j จโนออโต้ช็อสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปกิกบาโรเลอร์มาสเตอร์พร้อมโรบารลิกแขนยาวสำหรับรถโตโยต้ารีโวสีประตูกันค่ะ ฝาปิกะบะโรลเลอร์มาสเตอเพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดก,กันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องจอดตัวรถมีตัวล็อก2ด้านพร้อมกุญแจล็อกลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสี็จทานทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นมีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0954759394หรือทางช่องทางต่างๆที่ึ้นไว้ในชิกได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ